สวัสดีครับ ตอนนี้เรายังอยู่ในเกม Hell Let Loose ครับ แน่นอนว่ายังคงเป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยเหมือนเดิม ถ้าสนใจแล้วก็สามารถกดเข้ามาร่วมใน Community Facebook ได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เอาเป็นว่าบอกก่อนว่าคลิปนี้ค่อนข้างสั้นครับ เพราะว่าอัดในช่วงก่อนวันหยุดที่ผมจะต้องมีธุระมากมายเอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงเข้าเนื้อหาดีกว่า
ผมตาไม่ดีผมไม่เห็นไกลเลยฮะ
<laughs> ใช่ครับพวกเราก็เป็น
เกิด airhead เลยก็ได้ครับ เราเข้าด้านหลังดีกว่า ใครตายเกิด airhead เลยนะ
โอ้ได้เลยครับตายพอดีโอเคเจอกันที่ airhead ทุกคน
ไปแล้วทุกคน ไปโชว์ให้เด็กมันดูหน่อยว่าการรบจริงๆมันเป็นยังไง
ถอยก่อนครับถอยก่อนครับใช้ช่องผมวางไว้หน้าบังเกอร์แล้ว จะได้ KMG เขา
ไปจัดโอ้เย่บอย
มีคนแคมป์บน
โอ้ ไม่เพื่อนตายหาหมดเลย
เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่ โอเค หมดหลุมเพาะ โอ้ยแย่แล้วพลปืนบามา รีบพัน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 เร็ว
มีคนตรงนี้ มันวิ่งยัดคนละ ยิงให้ละ
ขอบคุณมากครับ โอเค เอ๊ะเดี๋ยว
น่าจะมีแกรี่อยู่แถวนี้ งั้นมาเรื่อย
โอเค เอ๊ะมาไงเนี่ยหมอ
ๆ ใช่ใช่ตรงนี้เลย
โอ้ ขาชี้ฟ้าเลยหมอ
ไม่โดนใครเลยอะ
แอสเซลมันอยู่ข้างหน้าแอสเซลเลย
ได้ครับได้ โอเค
A few inches later.
โอเค ในเมื่อตรงนี้เคลียร์แล้วผมจะซุ่มบ้านตรงข้างหน้านี่ เอ๊ะ อันนี้ผมพลาดเองล้ำหน้าไปหน่อย โอเค วางระเบิดแล้ว <laughs> ซ่อมไม่ได้ไม่ใช่ Battlefield ขึ้นหน้าเลยขึ้นหน้าเลย ขึ้นหน้าเลย โอเค
โอเคโอเคโอเค
สวยงาม จ้าครับผมกลัว โอ้ my god โอ้ยผมเพิ่งเกิด ล่วง โอ้ยเต็มเลยเนินฝั่งนู้น โอ้ยสวยงาม อุ้ย โอเคได้หนึ่ง MG ยิงอัดเข้าไปตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ โอ้ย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  โอ้ เอาไงดีครับแจ
ยิงได้ไหม ยิงได้ก็ฆ่าหมดอะมีเป็นชุดเลย
เอ้ยเรื่องข่าขอให้บอกครับไปเร็ว
โอ้ยไม่โดนเลย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เดินตาม พวกคุณมา
โอ้ไม่ทัน